สวัสดีครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สิพาพี่น้องไปหาอยู่หากินนะครับ สิพาพี่น้องไปหาใส่กุ้ง ดักกุ้ง ดักปลาจักหน่อยนะครับ อยู่หากินเนาะครับ นี่ซื้ออุปกรณ์ดักกุ้งดักปลาซิวมาครับ ได้อาหารก็คือรำนะครับ เดี๋ยวเราสิไปทำ ไปกันเลยพี่น้อง ก็ที่ผมเลี้ยงไว้นี่ละนะครับ นี่นะครับ อาหารเหยื่อที่ใช้ดักมื้อนี้ก็เป็นข้าวสุกกับฮำนะครับ ที่ลอง อาหารก็สิใส่ไปหม่องนี้นะครับ นี่ หม่องใส่อาหาร ครับ อาหารก็สิปั้นกลมๆ นะครับ เบิ่งสิถืกบ่ สามก้อน เดี๋ยวเราก็มัดเลยทีนี้นะครับ ลงไปแล้ว ปึ๊บ ตัดใบกล้วยไป ปลูกไว้จักหน่อยนะครับ จักสามสี่ใบ นี่ก็เริ่มเข้ามาแน่แล้วครับ นี่ ปกไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าใส่ตอนยามเว็น แดดฮ้อน